สวัสดีครับเพื่อนๆช่างวันนี้กับ อีกเคสหนึ่งนะครับผม น้ำรั่วตำแหน่งกระจกนะครับผมโอ้โหเจอแล้วนี่ทุกท่าน ก็คือเจาะโดนกระจกเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ทำการรื้อนะครับเดี๋ยว เราจะมาเปิดดูนะครับผม ท่าน สาเหตุของการรั่วนะครับผมโอ้โห ก็คือ ไม้ ไม้ไอ้เฟรมของกระจกนะครับผม ไม้ที่รองกระจกเนี่ย ไม้ที่รองกระจกปุ๊บ ยิงสกรู นี่นะครับ ยิง ยิงไอ้ แม็กนี่นะครับผมแม็กตัวนี้ ยิงแม็กตัวนี้ทะลุนะครับผมเนี่ย ทำให้เกิดรอยรั่วนะครับผม โอเคเจอแล้วครับผมเราก็จะเปิดตรงนี้นะครับผม เปิดตรงนี้สกัดหาจุดรั่วนะครับผม โอเคครับ นี่เลยนะครับผม ตะปูตัวนี้เลยนะครับผม ทิ่ม นะครับผม ลักษณะนี้เลยนะครับผม สกรู ยึดโครงเฟรมกระจกเงานะครับผมโดนท่อน้ำดีนะครับผมท่อน้ำดีของเราก็วิ่งวนข้างบน นะครับ โอเคครับผมจุดรั่วไม่เจอนะครับแต่มันผุดออกมาจากตรงนี้นะครับทุกท่านนะ จากตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ ดูสาเหตุอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับจุดที่รั่วตรงตำแหน่ง ท็อปหินพอดีเลยครับผมเนี่ย จุดเล็กนิดเดียวครับทุกท่านแต่เวลาเปิดแรงดันน้ำเนาะแรงดันน้ำมันเยอะนะครับผม ดูนะครับเนี่ยโอ้โหสกัดนะครับผมดูนะครับ สกัดตามหาจุดรั่วเนาะเราก็เจอแล้วครับผมเดี๋ยวจะสกัดเปิด ดูน้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดน้ำดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่า มันมีทั้งหมดกี่จุดโอ้โห พุ่งเลยครับ
របស់វាធំ។
พุ่งเลยพี่น้องใช่จริงๆเลยอ่ะจุดนี้เลยอ่ะน้ำแรงมากเลยเนี่ย ใช่เลยแผลนี้เลยครับผม โอ้โห นะครับผม โอเคครับผมก็ถือว่าสำเร็จครับผมคลิปนี้เนาะเดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ